อ้าว น้องตุนต๊อกປຸງເຝີຄັ້ງแรก เบิ่งสิเป็นกินหรือบ่ <laughs> จะได้แซ่บบ่ <laughs> บ่แซ่บติ แซ่บ <laughs> น่าแซ่บขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ น่าแซ่บขนาด คักอีหลี น้ำใส เบิ่ง ปอโธ่ ตุนต๊อกใส่วะนี่ อุ้ย ปอโธ่ อุ่น ปอ เต็มปากเลย อุ่น เรียบร้อย อ๋อ สดน้ำใส่วะนี่ อุ๊บ <laughs> เผ็ดบ่เผ็ดแก ใส่วะนี่ อุ๊บ โอ้ โอ้ จะแซ่บเนาะ เปิดภาพมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ รถ เบิ่งสภาพรถพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นโคลน <laughs> เป็นตมหมดแล้ว เต็มแต่ขี้ฝุ่นเนาะ สภาพทางของเมืองผาอุดมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะตอนนี้ KruDoi กับน้องลินทอนกับน้องตุนต๊อกกะยังอยู่ที่เมืองผาอุดมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ สบายดีลูก?
สบายดี.
โดย.
สบายดี.
โดย ດຽວນີ້ເຮົາຈະມາເຮັດຫຍັງ?
ມາກິນເຝີ.
ກິນເຝີ. ລູກເຄີຍກິນບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂທ້ ລູກດູ ລິນທອນ.
ເຄີຍກິນ.
ເຄີຍກິນເນາະ ລູກເຄີຍກິນແລ້ວເນາະ. ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ຫຼາຍເທື່ອ.
ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ຍັງແຕ່ນ້ອງຕຸນต๊อกເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ກ່ອນອື່ນກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄື KruDoi ກັບນ້ອງລິນທອນກັບນ້ອງຕຸນต๊อกກະມາຢູ່ທີ່ຮ້ານເຝີ ຫຼືວ່າຮ້ານຂາຍກ໋ວຍຕຽວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຈະເອີ້ນວ່າຮ້ານເຝີ ແຕ່ວ່າຖ້າຢູ່ຝັ່ງໄທຈະເປັນຮ້ານກ໋ວຍຕຽວເນາະ. ຈະຕ່າງກັນເລັກນ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຮອດເວລາກໍຄື ໂອ້ໂທ້ 12 โมงหรือว่ากายเที่ยงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือ 12:41 นาที กายเวลากินข้าวกินน้ำเนาะก็คือพาน้องตุนต๊อกกับน้องลินทอนไปซื้อเครื่องแล้วก็พาน้องเพิ่นไปโรงหมอไปกวดเพราะว่าน้องเพิ่นบ่สบายทั้งสองคนเนาะ แล้วก็จะพาน้องๆเพิ่นมากินข้าวมา เดี๋ยวจะพาน้องตุนต๊อกมากินข้าวมากินเฟอว่ามันจะแซ่บหรือบ่ มาไป น้องใส่นั่งนี่เอาเนาะ เอาอันเฟอได้3ถ้วย มาเลย มือนั่งทางนั้นไหมลูก นั่งทางนั้นไหม ไปขึ้นต่อกันนั่งทางนั้นไป ทางนี้มันมืดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลย น้องเพิ่นไปนั่งทางนั้น มาเมืองพาจักเทื่อแล้วต้นตอก
นั่นน่ะพอไล่มาแล้ว
มานำพอหลายเทื่อแล้ว ตอนนั้นพออยู่อันนั้นที่
โทรมาพอเวนตายทันใด
อ๋อมาแวะอยู่ตลาดทันใด
ตายอันตายบนอาหารมาห้าหมู่
อ๋อ พ่อมาหาหมู่
มา
<laughs> แต่ว่าพ่อบ่เคยพากินเฟอจักเทื่อ <laughs> มื้อนี้นี่กินนี่ยามเลยมื้อนี้นี่กินนี่ <laughs> ยังไข้บ่ลูก ยังไข้บ่ สักยาเมื่อกี้เจ็บบ่ บ่เจ็บ
บนนี่
ว่าบ่เจ็บ
เมื่อกี้ยินท่านว่าเจ็บไหลท่านว่าบ่เจ็บ
<laughs> อ้าว
หมด อย่าง
น้องลินทอนไข้ขึ้น
คือหมดเดีย
37 ปลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ37 องศา
คือหมดเดียมันแต่ขี้มือ
37 จุดปลายองศา37 จุดปลาย
ฮะ
ก็ทานหมอเพิ่นก็ซักยาให้น้องลินทอน บัดนี้กลับไปเฮือนแล้วบ่ต้องไปได้แคมน้ำ เดี๋ยวกลับไปแล้วก็จะ ซื้อของกินให้ตื่ม เอายำๆเอาเนาะยำๆกับปองเปล่าเนาะ เอาไว้กินหลายมื้อ
ก็คือ
ก็เป็นฮ้านเฟอแล้วก็เป็นอาหารตามสั่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีทั้ง ข้าวราดหน้า เนาะ มีหลายอย่างอยู่ มีก้อยมีอบมีแกงขม ซอยจุเลือดแปลงปิ้งมีเกือบครบทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องอยู่บ่นี้เนาะ แต่มื้อนี้ก็คือน้องตุนต๊อกว่าบ่เคยกินเฟอจักเทื่อ ก็เลยพาน้องๆเพิ่นกินเฟอ เพราะว่าถ้าบ่ได้กินมื้อนี้ก็ น่าจะ บ่มีโอกาส โดนเติบเนาะ ที่ว่าจะบ่ได้มาเมืองพา เพราะว่าตอนนี้ก็ พ่อก็บ่อยู่แม่ก็บ่อยู่ หนาวบ่ลินทอนหนาวบ่ลูกหนาวหนาว ป้าฮ้อนบ่ฮ้อนหยังหนาว ตุนต๊อกดูลูกหนาวบ่ หนาว ตอนนี้ก็คือเรายังท่า แม่ค้า เพิ่น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้บ่ค่อยมีคนพ่อแม่พี่น้องเนาะปกติKruDoiมาก็เห็นคนเต็มอยู่นี่ เพราะว่ามันอยู่มอสถานีรถ โดยสารเนาะ อยู่เทิงนี่จะเป็นสถานีรถโดยสารที่ว่าไประหว่างเมืองห้วยทรายหาเมืองผาอุดมเนาะ ก็อยู่แถวนี้มันจะมีอยู่ 2-3 ห้านที่ว่าเป็นห้านเฟอ แล้วก็KruDoiก็เลือกห้านที่ว่ามัน สงบหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปอยู่เทิงมันคนหลายแล้วก็มัน มีเสียงรบกวนหลายเนาะก็อยู่นี่ ก็มีเสียงรบกวนคือกันเนาะเป็นเสียงรถ มาเป็นที่เฮียบฮ้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะเฟอ ลายบ่จนตอกลายบ่ กินหมดบ่ หมด กินให้หมดเด้บ่หมดนี่ ทางห้างเพิ่นปรับใหม่เด้ <laughs> ไปล้างมือก่อนไปลูกไป ไปเล่นทอนก็ไปล้างมือก่อนไปก่อนกินข้าวต้องล้างมือ นี่น้ำอยู่พี่น้ำอยู่พี่พี่น้ำอยู่เองพี่ ล้างมือก่อนกินข้าว เนาะก็ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ จะมีไข่หนึ่งหน่วยแล้วก็มีซีนมีลูกชิ้นแล้วก็เส้น แล้วก็ถั่วงอก ตัวนี้ก็อาจจะเป็นผักกับ ในมะเขือ สุดยอดเลย เอาปรุงเลย
ตกปรุงเป็นอะ
ปรุงเป็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งเอื้อยใส่แม่ย่าแล้วก็ใส่น้ำเอื้อยเด้อ <laughs> ใส่น้อยๆเอาเด้ ใส่น้อยๆเอาเด้อ ต้องใส่หลายเอา มันนี่หมดแล้วใส่มันบ่หมดดอก เอาบวงอันนั้นเอาลูก เอาบวงนี้ เดี๋ยวตัวนี้ อ๋อ บ่ไม่ถูที่ เบาเนาะ
เอาติดกับ เอา
มา ดูรีทอนอีกแล้วตัวนี้ เอาไม่ทูเอาตัวนี้ เอาไม่ทูดิเอาไม่ทู บวงดูบวงอะไรเอาบวงนี่นะ เอาบวงนี่สดน้ำ อ้าวน้องตุนต๊อกปรุงฟือครั้งแรก เบิ่งสิเป็นกินหรือบ่ <laughs> มา ลุงเปิดให้ นี่ อันนี้เด้อเซ็ตมือเด้อ มือเพื่อนแล้วก็เอานี่เซ็ต เอา อ๋อ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ปลาลุ่มลูกมา น้ำปลา ใส่เลย อ้าวอันนี้ย่างปลาทางนี้อ่ะ แซ่บเลย อ้าว อย่างยังตืม อย่างยังตืม <laughs> ยังน้ำตาล พอตุนต๊อกดูคนนะ พอแล้วคนเบิ้ง มาเพชรต้องใส่ไล่เอาลูก มาลุงคนให้มา กินเลยกินเลย แซ่บบ่ <laughs> ซิมเบิ้ง <laughs> จะได้ แซ่บบ่ <laughs> บ่แซ่บติแซ่บ <laughs> เออยับโมเลยยับโมเลยเออกินเลยวันนี้ <laughs> ปีนบ่วงลูก <laughs> เออ เอาบ่วงอันนั้นไหมลูก อ่ะเอาบ่วงนี้เอาบ่วงนั้นบ่เข้าแหละ อ่ะบ่วงนี้เอาเออ อ่ะบ่วงนี้ปะ ใส่ปากเลยใส่ปากเลย เอออย่างนั้นแหละ <laughs> ตกกระยามันตกในถ้วย เออ <laughs> แซ่บ แซ่บ แซ่บเรากินให้หมดเลย <laughs> แซ่บเรากินให้หมดเด้อวันนี้ กินบ่หมดได้จ่ายเองเลย โห กินบ่หมดเนี่ยได้จ่ายเองเลย ฮ้อน <laughs> วาบวาบเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เต็มคำเลย น่าได้ กลับสิเอา ลุงทนบ่กลับพักวะ โอ้ จะแซ่บเนาะ
ต้องมาเร็วไป
อันนี้ของลุงอันนี้นะ นี่ตุนต๊อก กินจะนี่นี่ นี่เลย ลูกเอาอัน บัวหัน ใส่ตรงนี้เลย แซ่บ สุดน้ำใจ สุดน้ำใจ อ๋อ
น้ำแดง
ฮะ
น้ำแดง
มันยัง
น้ำแดง
น้ำแดง มีใส่มะเขือมันแดง บ่ฮ้อนติลูก บุญทอนบ่ฮ้อนติ หนาว เข้าแล้วก็ไปพักผ่อนหน่อยหนึ่ง ประมาณ 30 นาทีก่อนประชาชนแล้วกลับเนาะ ซักยา บ่พักผ่อนแล้วก็ย้านเป็นลม ตอนนี้ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตัวนี้เป็นของ KruDoi นี่ของน้องลินทอนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตัวนี้ของน้องตุนต๊อก นี่ อิ่มแล้ว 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 <laughs> บ่หมด บ่หมด หมด <laughs> โอเคเก็บเงินเด้ เอาอันนั้นเด้ตัวโอนมาเลย เท่าไหร่
วันนี้แสนสาม
แสน
สามถ้วย
นั่นแหละ
สามแสนสาม
แสนสาวดิ
ใจ
โอเค ไปใช้ตัวเฮา กลับไปพักผ่อนก่อนเนาะ
เลย
<laughs> หลังจากออกจากฮ้านเฟอพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พาน้องลินทอนกับน้องตุนต๊อก มาพักอยู่ที่บ้านของอ้ายฮักของ KruDoi พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ เพราะว่าจะออกเดินทางก็คือไปส่งน้องลินทอนกับน้องตุนต๊อกเนาะด้วยความว่าที่ว่า KruDoi ใส่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ อีกอย่างน้องลินทอนก็ซักยาเด เนาะ แล้วก็อยากให้น้องลินทอนพักผ่อนหน่อยนึงเพราะว่าเราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์มันมีทั้งขี้ฝุ่นแล้วก็เดี๋ยวนี้มัน ก็คือถึกช่วงนี่ ก็คือบ่าย 1 โมง กับ23 นาทีเป็นช่วงที่ว่าแดดมันกำลังร้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะอีกอย่างก็น้องลินทอนก็ อุณหภูมิวัดได้อยู่ที่37ปลายองศาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ยานน้องลินทอนเป็นวินเป็นลมอยู่ กลางทางเพราะว่าอุณหภูมิขึ้นหลาย จังได อิ่มบ่กินข้าว
อิ่ม
อิ่มเนาะเดี๋ยวนี้เราพักผ่อนอยู่นี่ก่อนเนาะ บ่ดึงแรงหน่อยหนึ่งก็ค่อยเมื่อเนาะ
เลย
ประมาณจัก 2-3 โมง โธ่ เอาถ้าอิ่มแล้วก็ ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
ขอบใจ
ขอบใจเดียวๆลูกนี่เดี๋ยวอาจจะบอกเด้อว่าแม่นเงินของผู้ใด กะเงินที่ว่าเราไปกินเฟอ มื้อนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อยู่ทางออสเตรเลีย เพิ่นชื่อว่า ลุงจันทร์แล้วก็ป้าซีแล้วก็ป้าพัด เพิ่นอยู่ที่ออสเตรเลีย อยากเบิ่งรูปบ่
เลย
เดี๋ยวอาจจะเอารูปให้เบิ่งเด้อ ลุงจะเอารูปให้เบิ่ง นี่ คนนี้แม่นป้าพัด อยู่ทางออสเตรเลีย แล้วก็คนนี้แม่นลุงจันทร์กับป้าซี เห็นแล้วเนาะ เอาขอบใจเพิ่นงามๆเด้
ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อแม่
ขอบใจ
ขอให้ลุงกับป้าทั้ง3คน
คน
มีสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
สาธุ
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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะได้พาน้องลินทอนกับน้องตุนต๊อกเพิ่นพักผ่อนก่อน อีกประมาณจัก 3-4 โมงแล้วก็จึงจะไปส่งน้องๆเพิ่นเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะ KruDoi ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่คำขอขอบใจเนาะก็คือ ลุงและป้าเพิ่นทั้ง3คนเนาะที่ว่าอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะที่ว่า เพิ่นออกเงินออกคำที่ว่า KruDoi พา คือน้องตูนต๊อกกับน้องลินทอนไปกินเฟอในครั้งนี้เนาะก็เป็นครั้งแรกของน้องตูนต๊อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ ลุงกับป้าเพิ่นทั้ง3คนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาสำหรับคลิปนี้ KruDoi กับ น้องลินทอนและก็น้องตูนต๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สบายดี มาสบายดีได้ลูก
สบายดี
สบายดี
โอ้ย